โอ้
เดี๋ยวค่อยไปขอเติมศูนย์ก่อน
เรียกไอ้ที่เรียกเนี่ยเรียกไอ้เน็ตคนเดียว
กูเรียกคนอื่นค่ะ
เรียกทำไม
เฮ้ย
เดี๋ยว
เยี่ยมยอดเยี่ยมยอดวันนี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเติมศูนย์กัน
เออ มาเอาแล้วมันเอาแล้ว
เอาเลยเหรอ
ใครใครวะน่ะ
เอาเลยเพลงมาเพลงมา
เอาด
ใครแม่งเริ่มก่อน
ิ
เอ้ยหนูฝาก
เอามามา
ฉันฝากชีวิตไว้กับผู้ชายแล้ว วืบ มึงส่องทำควยอะไรหึ
โอ้ยเกาะหมด
อ๋อวันนี้ขออนุญาตเล่นเถื่อนวันหนึ่งนะ เมื่อวานนี้เป็นคนดีทั้งวันเลย
มามาโอ้ยแวบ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 
ไม่ไหวละ
They most likely haven't detected us yet.
แต่นะเราเป็นแนวหน้าอีกแล้วเหรอเอาหน้าแล้วต้นตีนอีกแล้วเหรอ
เจอกู
Very dangerous. Take them out first.
เฮ้ยเดี๋ยวนะไปต้อนข้างหลังก่อน
โอ้ย โอ้ยเพิ่งเห็นตัวเองว่า
เกาะหมดแล้วจ้า เอาแล้วมัน
โอ๊ย
ยิงกูแล้วอ๋อเจ็บ เอือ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 
เฮ้ยเอ้ามึงอยู่ข้างหลังกูเองเหรอ
เอามันเล็งกูอะ
มึงเห็นกูไหมเนี่ยมึงทำเหมือนกูมีตัวตนได้ไหมวะ
โอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บนะเจ็บ
พี่พีอยู่ไหนอ่ะ
กูกลับวิ่งกลับมาบ้านแล้วเจ็บจัดเอือ
นะเหมือนมีคนยิงให้
หลบก่อน
โอ๊ยมัน
พี่เบนซ์ปะ
ใช่
พี่
น็อตคานมานี่
อ้าวบิลลี่เป็นไรหนู
<chuckles>
เฮ้ยน้อง น้องรัก
เดี๋ยวช่วยน็อต
เฮ้ยอยู่ไหน
ช่วยน็อตก่อนน็อตเฉยๆ
ไหนช่วยอยู่ไหน ไหวปะ
โอเคช่วยน็อตละ
มึงหนีไปไหนเนี่ย ไปไหนเนี่ยมึงทำเหมือนกูมีตัวตนได้ไหมเนี่ย กูเขินนะเนี่ยกูตามยิงมึงเนี่ย
นั่นไงมันสนใจหนูแล้วจะตายแล้วหนูอะตายแล้ว
มาแล้ว
เฮ้ยเน็ก
สนใจกูด้วย
นิดนึงอีกนิดนึง
ค่ะ ปุ้ง เขียวแล้ว
เออ ช่วยหน่อยก่อน
พี่เบนอีกทีได้ปะ
กันให้หน่อยกันให้หน่อย
ขอบคุณจ้านี่
กินก่อน
พี่ชายวิ่งมาแล้ว
ช้าไปแล้วมึงอะไอ้ตาด น้องกูเลี้ยงได้ค่ะ
เอาฟ้ามาสิ เก่งเจ๋งเลยอ่ะ
อยู่ไหนวะ ข้างในห้องเหรอเฮ้ย
ข้างบนไม่น่ามีอะไร
ถอดรหัส
อันนี้
ถอดรหัสอยู่
ถอดรหัสถอดรหัสกันยัง
หมอนทองเอ้าหมอนทองมันไม่ถอดแหละอีห่านี่นี่
อ้าว <chuckles>
เอาละโอเค
เดี๋ยวนึงนะกำลังหมุนข้างบนอะ
ไอพีมาอยู่ไหนวะไอสัตว์มาให้กูยิงหน้าดิ
ข้างล่างข้างล่าง
เอาหนีกูไหม
ไหน
ไอเชียอยู่นี่
ไหนวะ <laughs>
<sighs> Quite a decent warm-up.
ข้างล่างปะ
Keep going.
ข้างล่าง
ข้างหน้าข้างหน้า
โอ้โหมากันมาเต็มเลยว่าเขินนะเนี่ย แค่ถอดรหัสเอง
เอ้ยเมาส์เป็นไร
เหมือนแบบมากดดันอะ
<laughs>
<laughs> ตกใจ เอาก่อน
สไน
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ตรงไหนยิงวะแรงวะ
โอ้ยอยากเอาสไนมาเล่นเลยว่า
โอ้ยตรงไหนมันยิงวะ เอ้า ตกใจแม่หนู ไหนวะ โอ้ย เมื่อกี้ขำเกือบตายพี่พี ชอบ อ่ะ
The hillside villa occupies a good defensive position.
โอ้ยเดี๋ยวมันเล็งจากข้างบนนะพี่พีส่องข้างบนให้
Security is noticeably tighter with those shield soldiers and
หน่อยดิ
ได้แล้วหนึ่ง
snipers.
ฝั่งซ้ายนะเจ็บอ่ะ
Sniper
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
อ้อมหลังอ้อมหลังอ้อมหลัง
โอ้ยโอ้ยมันส่องโอ้ย
ยิงอยู่ยิงอยู่
อุ้ยแดงเลยอีเวนเอ้ย แอบหลังพี่กูก็ได้มาดิ
เดี๋ยวระวัง
โอเคล่วง
ขอบคุณครับ
เอา
เฮ้ยขาว
โอ้ย
การเนี่ยอาจจะลุก
ใครเล่น
มองไม่เห็น
มองไม่เห็นอ่ะเมื่อกี้มันขาวแบบ โอ้ย
เฮ้ยไอ้บิลลี่อยู่ไหนวะ
ยิงหาพ่อมึงเหรอ
อ้อมหลังอ้อมหลังได้ปะ
โอ้ยขาวอีกแล้วมองไม่เห็นว่ะ
โอ้โฮ
หันหลังแล้วเออมันหันหลังแล้ว
โอ้ย
เน็ตระวัง
อ๋อเป็นตัวล่อ
อืม
<laughs>
พยายามอัดตูดมันอยู่
คือล่อ ล่อตีนล่อตีนนั่นเองฮะ
หืมหนาชิบหาย
ตัวธรรมดายิงไม่ค่อยจะเข้า
เอาแล้วมันยิงกูแล้ว
นี่ไงนี่มันล้มแล้ว
การเล่นลุมแล้วการเล่นลุมแล้วลูกเออเอา
เอ้าเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
ระวังระวังระวัง
คิดเป่งแล้วกระสุนแม่งมีมากกว่า15ได้ไหมถ้ามึงจะอัพนะฝากด้วย ใครยิงพี่เบนให้พี่เบนยิงให้เหรอ
ไม่ใช่พี่ยังไม่ได้ยิงอะไรเลย
ถ้างั้นน่าจะเป็นผู้ชายของหนู
เฮ้ยหันหลังมานี่
มันน่าจะเห็นแล้วแหละว่าหนูเขาแบบบุกรับตีนเหลือเกินอะ
เออ
บอกแล้วอีสัตว์เอ้ย
เอ๊ะ
นะขึ้นทางไหนอะขึ้นบนเหรอ
นี่บันไดอยู่นี่
ทางนี้ไม่ได้เหรอ ทางนี้ได้พี่พี อ่ะทางนู้นก็ได้ไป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  เมื่อกี้เนี่ยมันเหลืออีก40กว่าวิเอง แล้วพวกวิ่งตามเป็นพรวนเลยนะเมื่อกี้เนี่ย หุ้ยตอนนั้นอ้อมหลังได้
อืม
The Eagles have sent in some paratroopers as reinforcements.
ไอทหารปืน กลมันอยู่นี่
Looks like we're really gonna have to slug it out.
เก็บไอ้ ตัวเล็กก่อนน่า รำคาญ
โอ้ย
โอ้ยเจ็บ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
กินก่อน
โอ้ยโอ้ยแดงอีแม่ยับ
ลงมาลงมา
โอ้ยสัตว์
อีแม่ย้อย เฮ้ยหน้าหลังผัดกันยิงตลกสนุกอยู่แล้วเนี่ย
เอ้ยใครเข้าหลังวะโอ้ยไอ้เหี้ยโดนโดนโดน
มองไม่เห็นวะ ใครเล็งวะโดนนี่หว่า
โอ้ยโดนโดน
ย้อนอยู่ไหนวะ
โดน
เราโดนโดนอีกแล้วน็อตเราโดนโดนตลอดเลยอะ
โดนกูโดนแล้ว
ก็คือไม่ใช่แบบโดนธรรมดานะ
โอ้ยเจ็บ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 
หาตัวไม่เจอตอนแรก
โอ้โหอีเวนเอ้ยมึงแดกอะไรมาวะมึงสอน
เจ็บว่ะเจ็บว่ะ
ไหนวะเนี่ย
หน่อยได้ไหม
ไหนวะพี่ อยู่ไหนวะ
อยู่กับเน็ตเนี่ย
อยู่กับไอ้ใครได้ไอ้บิลลี่นั่นเนี่ย เอาบิลลี่มึงให้กูรับตีนนี่ เร็วนะมึงอะ
เอ๊ะ วิ่งมาหาหมอก่อน
หมอ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
หมออยู่สองฝั่ง หมออยู่ด้วยกัน โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยมันไล่ยิงหนูเว้ย เอาดิเอาดิมึงเจอกูแอบแน่มึงเจอกูแอบยิงแน่ พี่กูสอนมา
เฮ้ยมันเลงกูแล้ว อัดนัดอัดหลังมาแล้ว
มีการเน็ต แต่นะพี่เบ้นต้องหาผู้ชายหรือพี่เบ้นระวังหนูหน่อยนะ
เผานี่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บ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 
พี่น็อตกันหน่อยนะกระสุนหมด
ของพี่หมดเหมือนกัน
พี่เป่งแล้ว
เฮ้ยยังเหลือระเบิดเว้ย
โอ๊ยโอ๊ยไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้ว
เอ๊ะเดี๋ยวกูแทง
วางไปไหนอะ
เฮ้ยหันมานี่
มันน้องมันบักอะไรของมันวะ
ยิงกูแล้ว
จุดอ่อนมันคือตรงไหนอะตัวเนี้ยหัวมันเหรอ
หัวหัวหัว
หนูยิงหัวแล้วนะแต่ไม่ยุบเลยอะการเน็ต
อืม
เลง
แบบ
โอ้ย
เลงเน็ตใช้
หมดไปแล้ว
จะขิดแล้วกูจะขิดแล้วล่วง
พี่อะไร
โฉบเหรอ พี่พีอยู่ไหน
เพื่อน
พี่พีไหวไหม
โอเคโอเคโอเค ได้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 หลบได้หลบได้
กูก็จะตายเหมือนกัน
ดูแลน้องมันบัก
เออ ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มันหลุด
อืม โอ้โฮเอาการนี่ยิงอัดหัวไม่เป็นไร
อุ้ยชอบว่ะ เนี่ยเห็นคนในแคมป์มาเยอะอะ
โอเค
โอ๊ยๆมันเล็งกูนี่หว่า
เฮ้ยเอ้ยหนูอ้อมเสาหนูอ้อมเสา
เยี่ยม
เออ
ตายแล้วสิอีสารเลวข้างบนปะ
โอ๊ย
โอ้ยน็อตอยู่ไหนวะ
กำลังพันยาอยู่
เฮ้ยหมอนทอง
โอ้
<chuckles>
น้องรักของพี่
เฮ้ย
ไหนเขานัวกันอยู่ข้างใน
เฮ้ยเมาส์ถ่านจะหมดวะเนี่ยทำไมมันช้าๆวะเนี่ย
โอ้โหชิบหายละ
หมอไร้สายอย่างนั้นแหละพี่น็อตหนูเป็นมาก่อน
ตรงไหนวะละ
ข้างบนเปล่าวะ
ข้างล่างวะ
อ้าวข้างล่างเหรอ
ข้างล่างเหรอ
ล่างล่าง
พี่น็อตเราวิ่งเกินเราวิ่งเกินตัวละครเรามันวิ่งเร็วเฉยๆ
ขออนุญาตพันยาก่อนเฮ้ยไอ้นี่นี่ว่า
ทางไหนวะ
ไอ้หน้ากากแดงปะ
ที่มันบินเหรอ เฮ้ยดีใจวันนี้คนในแคมป์มาเยอะอะ
ไม่ใช่ไอตัวบินก่อนนี่หว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้ว
น่าใช่
เฮ้ยมันจะเราต้องแอบแถวๆนี้ดิมันจะส่องเรานี่หว่า
พอแวะ เน็ต
เจาะเกาะก่อน
กินข้าวอ่ะลูก
ฮะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เฮ้ยแดงแดง <chuckles>
นี่ไงมันเขวี้ยงระเบิดแล้วอ้าว
โอเค
อ้าว
นี่แน่
นี่ส่งระเบิดจากข้างรั้ว โอ๊ยพ่อมึงสิยิงหัวกูเลย
โอ้โฮ โอ้โฮ เซ็นเซอร์กันไม่หวาดไม่ไหว
ไม่มีครับ บอกแล้วว่าคลิปนี้ไม่ได้สร้างมาเพื่อเด็กและเยาวชน
เออ
คือกำลังกินข้าวไง
มีแต่คำหยาบทั้งนั้น
เห็นอีกทีหนึ่งจอแดงแบบพ่อมึง
โอ้ย
อ้าว
ขาวอีกแล้ว
เฮ้ยไอเหี้ยเอาโดรนก่อน
นี่แน่
น็อตเก็บโดรนกันก่อนเราเดี๋ยวจะโดนไม่ใช่
โดนโดน
มาแล้ว
น้อย
นี่เดี๋ยวเก็บไปตัวนี้ข้างหลังฮะ
เอ้ยเปลี่ยนเพลงบ้างดีกว่า
โดนโดนโดน
อย่างนี้
บึ้ม โดนโดน
โหโดนมึงก็แข่งเหมือนกันนะ
<chuckles> เฮ้ย
โอ้โหเติมกระสุนก่อน
เดี๋ยวนะ
เซ็น
ข้างบนข้างบน
สวน
พี่พี
ข้างบน
ว้าย
ตรงเครื่องเซ็นเซอร์นี่ไปใส่ เพลงเยอะๆนะ
บิลลี่ มึงก็ไม่พักเลย
เอ่อ อันนี้
อยากแข่งเหรอ ดูตัวด้วย
กินข้าว
เดี๋ยวจะตาย
ใครยิงวะสไนเหรอ
มันอยู่ข้างใน
สไนเหรอมึงคิดว่ามึงมีสไนคนเดียวหรือไงเรา
โอ้ คือแบบเมื่อกี้นี้มันขึ้นมานะกำลังเรียกทีม
กูอัพ skill มาแล้ว เออ น้องมันไม่ได้กดเข้าทีมไง
อ๋อ
อ๋อ
โอ้โหเมื่อกี้ถึงกับไม่ไปไม่ไป
พี่
แดงแจ๋เลย สัญชัยเป็นไรอ่ะ
การให้กูด้วย
กูส่องสไนมันอยู่
เฮ้ยกูยิงอันนี้อยู่เนี่ย
ยิงปะ
โอ้โหทีละ46เองเหรอ ทุเรศเกินละ
ล่วง
ออกแนวทุเรศเกินละ
เก็บได้หนึ่ง เก็บได้อีกหนึ่ง
เฮ้ยไอสัตว์
เฮ้ยไอ้นั่นมันก็แนวหน้าจังเลยนะ
วะ
เฮ้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยติดอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวนะมันต้องขึ้นไปข้างบนเปล่าวะตรงเนี้ย อ๋อไอ้นี่ไง
เน็ตเราขึ้นขบวนกัน
พี่น็อตเราก็สอย
ไปขึ้นขบวนกันไปเร็วมากับพี่
แต่ขึ้นตรงนี้นะเดี๋ยวขอจัดการตัวนี้ก่อน
มาพี่เข้าหลังแล้ว
พี่เบนซ์หนูจัดการตัวนี้แป๊บนึง
พี่เข้าหลังมันเนี่ย เป็นไงจบ
ไปขึ้นบน
เปลี่ยนปืนก่อน
อย่าบอกนะบิลลี่ตามไม่หยุดเลยอะ
นี่น้องน้องฟ้ามาแล้ว ตั้งปืน
กูเจอมึงละ
ตั้งปืน
ตายสิวะเออ
ระวังระวังระวัง
เฮ้ยเดี๋ยวแอบยิงในบ้านก่อน
อืม
เฮ้ยเดี๋ยวกระสุนหมดแอบเติมก่อน
เฮ้ยเฮ้ยสวนใหญ่มาสวนใหญ่มาไอ้สัตว์ระวัง
เดี๋ยวนะหมอขึ้นบนหมดเลยนี่หว่า
เฮ้ยไม่ไหววะ
มันยิง
แดงว่ะแดง
ลงมามึง
พี่เบนซ์พี่เบนซ์เป็นไง
มันยิงมึงอยู่
พี่เบนซ์พี่เบนซ์ ไหวไหมไหวไหม
เติมสูงก่อน
อ๋อเฮ้ยแดง
แดงแดงเนี่ยระวัง
โอ๊ย อือหือไอชาชั่ว
<laughs>
เจเนเนตยิงแม่งเลยกูเจาะเกาะเยอะอันเนี้ย
ไม่กลัวเว้ยพี่กูเป็นหมอ
โอ้ยการเน็ตกูแม่งไม่ได้เอามาแม่งเสียดายว่ะ
เอ
เออเออต้องอย่างนี้
อ ทางไหนวะข้างบน
ไหนอีกอะข้างล่างเหรอพี่น็อตเดินไปตายปะไม่ตายใช่ปะ
ไม่ตาย อืม
เรามาได้ไกลนะเนี่ยวันเนี้ย
อืม
โอ้ย
ไหนวะมันส่องจากตรงไหนอะ
มันเล็ง
ระวังโดรนระวังโดรน
นี่
ไอตัวปืนกลอยู่ฝั่ง
โอ้โหไอ้พ่อหนุ่มนั่นมันก็ลุย
ปืนกลน็อตเก็บปืนกลเร็ว
มันเข้าไปต่อยมึงบ้าปะเนี่ย
เออ
ยังไง หมอมา
แต่นะไหมกระสุนมันจะหมดตลอดเลยวะ อ้าว
มาแล้
เออ
ว
บอสยังวะบอสยังวะ
บอสบอสบอส้
เย
บอสแล้ว
พอแล้ว
9 นาทีทันเปล่า
ดีใจ แต่คนมาเยอะนะ
ไปเลยรีบวิ่งเลย
เจ็บอ่ะอยากเปลี่ยนเป็นการเน็ตแล้วนะตอนนี้ไม่มันเลยวะ
ต้องบอกว่า ไอเนี่ย
ขอ damage เพิ่มหน่อย
ทหารมาช่วยยิงด้วยเหรอ
อะไรอะอยู่ตรงไหนวะน่ะ
เป็นอันนี้เป็นเป้าหมายมันสี
ไม่รู้อะ
อ๋อ
แดงอะ
รายชื่ออะแดงแจ๋
ที่ชื่ออะ เป็นเป้าหมายเป็นเป้าหมายเขาออกไปแทงให้น่ะอุ้ยหนูน้ำฟ้าไม่โคตรบวก
เฮ้ย เฮ้ยแต่นะต้องไปหลบตรงป้อมหลัง
ไหนเน็ต
อุ้ย แต่นะหนูนะหนูนะหนูขอเก็บไปตรงนี้ก่อนพี่เบนซ์ อีตรงเนี่ยประตูเนี่ย
เก็บโดนมันก่อนดิน่ารำคาญ
มึงจะเอา มึงจะเอาใช่ไหมหึ
โอ้โดนนี่หว่า
ไหนว่าโดนไอ้เหี้ย
พี่พีเป็นเป้าหมายอยู่
อืม
อุ้ยเกลียดโดนอ่ะ
แข็งจังวะ
ยิงกับมึงกูก็เหนื่อยแล้วนะ
วะ
นี่ไง
หาก่อนหาหมอ
ไล่ยิงโดนแม่ง
เนี่ย
อ๋อโดนใครวะ เฟ
เดจิเป็นเป้าหมาย แต่นะต้องอ้อมหลัง
หัวเล่นหัวเล่นหัว
โอ๊ยหมด <chuckles>
หัวหัวจะคลิกง่าย
ทำไม
อ๋อเออ
ทำไมมันเท่จังวะ
เอากูแล้วเลี้ยงกูแล้วไอ้สัตว์
ของ กู
โอ๊ย วาย
มาเจอกับกูหน่อยเป็นไงมึงอ่ะ
เออเติมศูนย์แป๊บ
เล็งกูแล้วมาเล็งกูแล้ว
เห็นเบบี้บาวมาทางนี้ เฮ้ยแดงวงใหญ่มาก มันยิงกระสุนให้ร่วงเหรอ
อืม
โอ้โหโอ๊ยโอ๊ยแดง
อยู่ตามพื้น
เฮ้ยมาเลี้ยงกูมาเลี้ยงกู
เกาะทั้งตัวไอ้เหี้ยแม่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยเลือดจะหมด เฮ้ยไอ้หมอมันคิวกูหน่อยดิ
หมอลบอยู่พี่เบน
เหี้ยเอ้ยเลงกูเนี่ย
พี่เบนอยู่ไหนวะ เอา มันเล็งแค่พี่เบนกับพี่พีเองวะแปลกว่ะ กับ
คนที่ damage เยอะๆไงคนที่บวกกับมันเยอะๆมันชอบเลง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บแล้วเจ็บ
ขวัญชัยหมอนทองอะไรเงี้ย
พี่อยู่ไหนวะ
เหลืองแล้วมันเหลืองแล้ว
ไอพี่เอาบวกเอากูยิงให้มึงแล้ว
ต้องหลบ damage ไว้ก่อนสีแดง
Look into my eyes.
วงแดงอย่าไปอยู่ในวงแดง มัน
You will do exactly what I tell you.
กูไม่คุยกับมึงกูจะยิงมึง
Your suffering and cries are what
อีก5 นาที
มึงเท่จัง วะชุดมึงอะ
validate my power.
ยึดไว้ยึดไว้ยึดไว้ hold on
Ah, be
เฮ้ย
อ้า
still, my
อย่ายิง
ยเหี้ยเอ้ย
watch me gently out.
อย่าไปอยู่ในวงมันเจ็บ
ไอ้นั่นมัน
ทหารหมอยมาอีกแล้วไอ้สัส
เฮ้ยทหารลวกมาแล้วหนีหนีหนี
โอ้ยใครยิงวะ โอ้ยเจ็บ
ใครมีระเบิดปาทหารนะก๊อฟจะมีระเบิดหรือเปล่า
โอ๊ย
ไอเฮียโดนมันออกมาอีกแล้ว
โอ้ยกระสุนจะหมดไอ้สัส
ยิงโดนก่อน
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแอบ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  เจ็บ
ตรงไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเล่นน้องกูแล้ว
เดี๋ยวนะยิงที่หัวมันนี่คือทำไมมัน
หัวมันคลีหัวมันคลีง่าย
มันคลีมันคลี จุดอ่อนมัน
ไม่หมายถึงว่าเห็นมันมีอะไรนะ แถบอะไรของมันเนี่ยแถบสีแดงแหละ
Into ash.
เอ้าครัวมึงเล็งกูเหรอ สวยนะสิ กูมีหมอโว้ย
เอาละมันตันแล้วมันตันแล้ว
Look into my eyes.
มันตันแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กูมีหมอ
Do exactly what I tell you.
ทุกคนอีกนิดเดียว
เฮ้ย5 นาทีเอาเรื่องว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะเอาว่ะยังเอายังเอา
ใครมีอาวุธอะงัดออกมาเลย
It's just a way to survive. So what if you become a little bloodthirsty? <laughs>
โอ้ยเจ็บ
เฮ้ยทหารล่วงอีกแก เดี๋ยวนะหลบก่อนเติมกระสุนก่อน
โดน
อ้าวเลงกูอีกแล้วไอ้ส้นตีนนี่
กระสุนหมด
เอาหมดเหรอวะ
เฮ้ย4 นาทีลุ้นว่ะ
พี่ กูจะตายแล้วเพื่อน
ได้เปล่าวะ พี่เบนอยู่ไหน อ๋อมันเล็งอยู่
หลังรถใช่
เติมฝุ่นก่อนไอ้เหี้ยฝุ่นจะหมด
เจอกู
โอ้ยไม
โอ้ยมองไม่เห็น
เฮ้ย่ไกลแล้วไกลแล้วแดงแล้วแดงแล้ว
สุนจะหมดอ่ะ
พี่เบนหลบพี่เบนหลบ มึงคิดว่ามึงมีคนเดียวเหรอปืนอ่ะไอ้ฝัด มึง
นิดเดียวนิดเดีย
แบดเบฟ กูยกแคมมาเลยนะเว้ยวันเนี้ย
ว ยิงอัดหน้าเมมันเล ย
I never knew ant
เย้
เฮ้ ย
Hurt this much.
ไอ้เคียเนี่ยยังไม่ตาย
Finally over.
ใครไม่ตายอีกวะมึงเห็น ไหม
Split up and collect anything the Eagles drop.
อ้าว เหลือ อยู่เลย
There should be some good loot.
โอ้ยมีคนเปิดวงฮิวอ่ะโอเคมากเลยอะดีนะวิ่งเข้าวงฮิวทันไม่งั้นตายไปละ อ๋อ
ชนะ